อ่ะอันนี้เร่งเวลานะดูเวลานะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรากลับกันไปอีกครั้งหนึ่งในคลิปติดผี โอ้โหเปิดตัวอย่างอลังการนะครับเพราะสัปดาห์นี้เนี่ยทีมงานผมแบบกดแบบดอกจันดอกจันดอกจันมาเกือบทุกคลิปเลยครับผม <laughs> สืบเนื่องต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าใครได้ดูคลิปติดผีเนี่ยจะรู้ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทีมงานผมเขาแบบว่าจัดคลิปมาแบบค่อยๆไล่เลเวลไปแล้วค่อยบึ้มคลิปสุดท้ายเว้ยแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมได้ขอทีมงานเอาไว้ผ่านคลิปเลยนะครับว่าวันนี้ขอแบบ แบบตั้งแต่คลิปแรกเลยได้ไหมอ่ะคืออยากเห็นแบบแบบเดือดเดือดอ่ะเข้าใจว่าแบบเดือดแบบปี๊ดเลยอ่ะขอให้แบบขนหัวลุกตั้งแต่ยังไม่เปิดคลิปได้ไหม ก็ <laughs> เกินไป เออก็คือขอแบบเดือดเดือดทั้งคลิปเลยทั้งห้าคลิปเลยอ่ะทีมงานก็บอกผมว่าได้สัปดาห์นี้จัดไปเลยกดดอกจันทุกคลิปเลยครับผมเอาเป็นว่าในวันนี้สำหรับใครที่ดูคลิปติดผีอยู่ทีมงานผมฝากเตือนมาเลยครับว่าถ้าใครขวัญอ่อนกลัวดูแล้วจะนอนไม่หลับแนะนำนะครับให้ชวนเพื่อนมาดูหรือว่าชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูนะเพราะคลิปในวันนี้โหดจริงๆไม่มี jump scare แต่อาจจะเป็นภาพติดตายันไปตอนนอนก็ได้ครับโอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะคลิปติดผีมันต้องเดือดๆอย่างนี้ดิวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีความน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและถ้าพร้อมไปแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าดูคลิปพร้อมๆกันเลยจ้า โอเคมาเดี๋ยวเรามาไล่ดูคลิปดีกว่าไม่ต้องตกใจนะมีสัปดาห์ที่แล้วคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่เอฟทำไมพี่เอฟใส่หูฟังแบบอย่างนี้ยังไม่เสียบเข้าไปในหูเลยอ่ะเอ่อเอาความจริงหรือว่าตอแหลอะถ้าเอาตอแหลก็บอกว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่แต่ถ้าเกิดเอาความเป็นจริงก็คือกูเปิดเสียงให้มันดังสุดและให้เสียงมันเข้าหูกูน้อยๆนะคือกูกูกลัวนะฮะ <laughs> เฮ้ยทีมงานเขาแค่ list มาแค่สามคลิปสุดท้ายที่เป็นดอกจันอ๋อสองคลิปแรกนี่อาจจะไม่ได้เดือดขนาดนั้นแต่น่าจะได้อยู่นะคุณผู้ชมมาดูคลิปแรกกันเลยครับคลิปแรกมีชื่อว่ายูทูบเบอร์ขับรถสวนผีครับโอ้ เอาแล้วไงว่าทีมงานผมบอกว่าสำหรับคลิปแรกนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีนะจากยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีคนหนึ่งครับที่เขาเป็นสายท่องเที่ยวก็คือเหมือนกับติดกล้องแล้วก็แบบว่าเหมือนกับเป็นสายขับรถแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวระหว่างขับรถไปแต่ทีนี้เนี่ยในระหว่างที่เขาขับรถอยู่เนี่ยคือมันเป็นช่วงเวลากลางคืนพอดีและแสงมันค่อนข้างน้อยเขาขับไปถึงถนนเส้นหนึ่งก็มีรถสวนมาอยู่แต่กลายเป็นว่าพอขับผ่านรถที่มันสวนมาปุ๊บเขากลับเจอเหมือนกับคนน่ะวิ่งสวนเข้ามาแต่คือเหมือนกับเลนมันมีสองเลนน่ะคือเขาอยู่ฝั่งขวาแต่เหมือนคนที่วิ่งสวนเลนมามันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วแบบตัดกันพึบอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าตอนแรกเขาคิดว่าแบบเฮ้ยใครแม่งมาวิ่งตัดหน้ารถวะก็เลยไปเปิดกล้องดูกลายเป็นว่าภาพในคลิปที่เห็นก็คือเป็นผู้หญิงไม่มีหัววิ่งสวนเขาไปครับมึงมามงมาเมี้ยวเลยล่ะล่ะเออ แมวกูขี้บ่นจังวะมาดูคลิปกันเลยครับผม let's go อ่านี่ฮะเป็นยูทูบเบอร์เกาหลีหูแต่ทางนี้ไม่มีไฟเลยนะ เฮ้ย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  เฮ้ย คือจากภาพที่เห็นเนี่ยต้องบอกเลยว่ากล้องที่เขาถ่ายนะครับตอนขับรถเนี่ยคือมุมมองการเห็นเนี่ยมันไม่เท่ากับคนเราที่ขับรถแล้วเห็นแบบอะไรอยู่ตรงหน้านึกภาพออกปะจะสังเกตได้ว่าตอนในคลิปเนี่ยคือเขาจะแบบโว้ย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 มาก่อนเลยแสดงว่าเขาอะเห็นเงาลางๆว่ามันมีคนวิ่งสวนมาแต่ในคลิปอะเรายังไม่เห็นเรามาเห็นแบบตอนที่เขาหลังจากโว้ยโว้ยโว้ยไปแล้วประมาณวิสองวิเป็นผู้หญิงอะวิ่งสวนมาแล้วเหมือนทำมือทำมืออย่างเงี้ยตอนแรกอะส่วนตัวที่ผมดูนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนคนวิ่งสวนมาอาจจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่าแต่พอลองสโลว์ดูคลิปดีแล้ว นางไม่มีหัวฮะ โอ้เชิด แต่ก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นความผิดพลาดของกล้องแบบตอนกลางคืนความเร็วหรืออะไรหรือเปล่าอาจจะเป็นคนวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากการถูกข่มขืนอะไรอย่างนี้ก็ได้มันก็คิดว่าเป็นไปได้นะแต่โหมันก็พูดยากว่ะคุณผู้ชมเอาไปแปดคะแนนเต็มสิบแล้วกันครับผม อ่าเปิดมาก็ได้เรื่องอยู่ฮะถือว่าได้เรื่องเลยแหละก็ไม่รู้นะโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมขับรถกลางคืนแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยกูก็ไม่เอาเหมือนกันด้วยคุณผู้ชมจริงๆเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่สำหรับคลิปแรกนี้ให้กี่คะแนนและอยากคอมเมนต์อะไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้และแท็กเวลาบอกผมมาด้วยแล้วกันนะครับโอเคถึงเวลาไปดูคลิปที่สองกันแล้วครับผมสำหรับคลิปที่สองนี้นะครับมีชื่อว่ากล้องเสียหรือพลังงานครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอของกล้องวงจรปิดของต่างประเทศที่หนึ่งครับที่เขาเหมือนกับตั้งไว้ในแบบถนนแบบของชนบทเหมือนกับมาตรวจเช็คย้อนหลังแล้วกลายเป็นว่าไอ้กล้องตัวเนี้ยมันดันถ่ายติดเหมือนกับคนเดินผ่านกล้องวงจรปิดเว้ยแต่ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือไม่ใช่คนเพราะลักษณะที่มันผ่านกล้องไปอ่ะมันดูเลือนลางมันดูแบบถ่ายแล้วมันแบบค่อนข้างจางลงไปจางลงไปเรื่อยจนมันเหลือแต่แค่บางจุดที่มันแบบขยับเองได้เว้ยซึ่งก็ไม่รู้เนี่ยว่านี่เป็นความผิดพลาดของกล้องหรือมันเป็นพลังงานที่เขาถูกถ่ายติดกันแน่เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าฮะว่าจะเป็นยังไงอันนี้เป็นวงจรปิดโอ้เที่ยงคืนโอ้ดึกนะฮะโอ้นี่เป็นเป็นถนนชนบทเลยนะเนี่ยอ่าเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย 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 อุ้ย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 ขนลุกอุ้ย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 ขนลุกขนลุกขนลุก เออ คุณผู้ชมจะบอกว่าไงดีอะคือตอนแรกอะที่ผมดูคลิปอะมันเหมือนกับ เป็นคนสองคนจางๆแบบภาพกล้องมันไม่ชัดแบบเดินจูงมือกันมาแต่ ไอ้เชี่ยพอพอดูแบบหลังๆมันมันเหมือนสัตว์ประหลาดเดินป่ะ ขอดูคลิปอีกรอบเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะเนี่ยตอนแรกอะผมเห็นว่ามันเหมือนคนสองคนน่ะเดินมาเว้ยมันมันมีมือเนี่ยมันมีขาหลังเนี่ยมันมันอย่างเงี้ยมันเดินสี่ขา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  เฮ้ยมันทั้งผีมันทั้งปีศาจเลยไม่รู้ว่าคลิปจริงหรือเปล่าแต่ส่วนตัวโอ้ยหัวยุ่งไปหมดละแต่ส่วนตัวคลิปเนี้ยเอาไปเก้าเลยฮะ คือถ้าเกิดแบบเอาสิบนะคือเดินเดินอยู่แล้วหยุดแล้วค่อยๆหันมามองแล้วเดินต่อไปอ่ะ <gasps> โอ้ ตายกูตายกูดูคลิปกูยังตายแล้วคนอยู่ในสถานการณ์จริงเป็นยังไงครับเนี่ยคุณผู้ชมที่ดูอยู่คิดยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้คิดว่ามันเป็นคลิปจริงหรือคลิปแต่งหรือมันคือพลังงานอะไรก็ไม่รู้คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาหน่อยละกันครับเฮ้ยเดือดว่ะนี่คลิปที่สองเท่านั้นนะไปดูคลิปที่สามกันเลยฮะคลิปที่สามนี้นะครับมีชื่อว่าล่าท้าผีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นที่ต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งไม่แน่ใจว่าประเทศอะไรนะครับเป็นคลิปที่คนคนหนึ่งเขาไปล่าท้าผีในตึกร้างแห่งหนึ่งแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าได้เห็นแบบเหมือนกับมันมีคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งแบบโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะแต่มันเป็นบ้านร้างอะแล้วจู่ๆเจ้าของคลิปอะก็พยายามจะเดินเข้าไปหาแต่พอเข้าไปถึงปุ๊บ หายไปแล้วอะ เชื่อผมไม่ชอบเลยว่ะคลิปล่าท้าผีฝรั่งแม่งดูยังไงโคตรเลียว น่ากลัวชิบหาย โอ้ยกูกลัว กูกลัวเฮ้ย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  ภาษารัสเซียปะเฮ้ยคนคนยังไงก็คน เฮ้ย คุณผู้ชม เห็นใช่ไหม ชั้นสองครับ ตอนแรกอะผมคิดว่าข้างนอกตรงนั้นน่ะมันเป็นเหมือนที่กั้นแล้วก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งไอ้เหี้ยไม่ใช่มันคือข้างนอกไอ้เหี้ยคลิปนี้หนักว่ะทำไมขนลุกไม่หยุดเลยวะตอนแรกว่าจะอัดต่อยสักคลิปไม่ไหวแล้วว่ะจะให้สิบก็รู้สึกว่ายังไม่ถึงแต่หลอนเอาไป เก้าจุดห้า ครับ ไม่ได้อัดคลิปแบบแล้วก็ปวดหัวอย่างนี้นานมากแล้วนะโอ้โหไลค์คอมเมนต์ครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อยากให้คอมเมนต์ยังไงให้กี่คะแนนแท็กเวลาบอกผมแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมมาเลยแล้วกันนะฮะนี่แค่คลิปที่สามนะไปดูคลิปที่สี่กันต่อเลยครับคลิปที่สี่ครับมีชื่อว่าคนถอดหัวครับสำหรับภายในคลิปนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับคลิปวิดีโอที่คนคนหนึ่งเขาได้ตั้งกล้องไว้เนื่องจากว่าบริเวณแถวนี้เนี่ยมันเกิดเหตุประหลาดอยู่บ่อยครั้งมากจนแบบมันทนไม่ไหวก็เลยต้องมาตั้งกล้องนั่นแหละและทีนี้เนี่ยครั้งนี้เขาได้ตรวจพบนะฮะจากในภาพก็คือเหมือนกับเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในบริเวณแบบเหมือนกับเป็นหน้าบ่อน้ำและทีนี้เนี่ยก็เหมือนปกติทั่วไปไม่ได้มีอะไรแต่จู่ๆเนี่ยสักพักหนึ่งไอ้คนคนนี้ ร่างกายมันก็จางแล้วก็เหลือแต่หัวลอยไปลอยมาเลยเว้ยแค่นี้เลยนะมึงเขียนแค่นี้นะเฮ้ยมันจะโหดขนาดนั้นเลยเหรอวะอ่ะมาดูเลยครับโอ้โหไอสัตว์ มึงคนจริงไม่ได้ตาแม่งโตจังวะ อ่ะลักษณะเหมือนกอดเข่าอยู่ เฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะผมขอดูอีกรอบมันจะเป็นคนอยู่เลยนี่ก็เนี่ยมันเป็นคน แล้วพอหันมามองกล้องเสร็จ เฮ้ย เฮ้ยมันกระสือเหรอโอ้ยชิคุณน่ากลัวเลยอ่ะเฮ้ยแล้วมันเหมือนแยกร่างด้วยป่ะ เนี่ย เฮ้ยไอ้นี่มันแยกร่างไอ้สัตว์ สิบเต็มสิบครับ เหนื่อยอะทำคลิปเนี้ยไม่มีคอมเมนต์อะไม่มีคอมเมนต์อีกแล้วอะผมไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งที่ผมเห็นคืออะไรจะบอกว่าภาพกล้องมันไม่ชัดแล้วแบบคนมันเคลื่อนตัวไปแล้วภาพมันค้างอยู่ไม่ใช่อ่ะอ่ะไม่รู้ฮะว่ายังไงแต่หนึ่งอย่างที่รู้แน่ๆสิบคะแนนและคุณผู้ชมที่ดูทางบ้านอยู่ให้กี่คะแนนและคลิปนี้มีความเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับไปดูคลิปสุดท้ายกันเลยผมว่าคลิปสุดท้ายคงไม่หนักไปกว่านี้แล้วล่ะมั้งมาสำหรับคลิปสุดท้ายครับมีชื่อว่าคลิปละเมอครับเพื่อนคุณผู้ชม มัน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 แบงค์อะมันแบงค์หมดเลยตอนนี้ภาพในหัวกูติดตามากเขาบอกว่าคลิปละเมอนี้นะครับเกิดขึ้นที่ต่างประเทศนะครับเป็นของฝรั่งนะครับที่เขาเหมือนกับนอนอยู่แล้วรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เขาตื่นมาเนี่ยเขารู้สึกไม่สดชื่นนะครับรู้สึกว่านอนยังไงก็นอนไม่พอแล้วก็รู้สึกเหมือนมีอะไรกวนใจอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยทำการตั้งกล้องดูตัวเองตอนนอนครับและทีนี้ตอนแรกถ่ายไปก็ไม่เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นแต่พอตั้งกล้องไปเรื่อยแล้วไปถึงจุดหนึ่งกลับกลายเป็นว่าเขารู้เลยครับว่าทำไมเขาถึงรู้สึกพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วสิ่งที่ออกมาก็เป็นแบบในกล้องครับ ทำใจก่อนเพราะคลิปนี้ทีมงานดอกจันมาสี่ดอกมาพร้อม let's go อืมนอนอยู่ อ่ะอันนี้เร่งเวลานะดูเวลานะ เฮ้ย เฮ้ยผมไม่กล้าเปิดดูอีกรอบว่ะผมไม่กล้าเปิดดูอีกรอบว่ะโหอันนี้ต้องเอาขึ้นหน้าปกเลยอ่ะอันนี้ต้องเอาขึ้นหน้าปกจริงๆสิบห้าเต็มสิบกูไม่รู้ไม่รู้ไม่อธิบายไม่เฮียอะไรทั้งสิ้นสิบห้าเต็มสิบจบคลิปครับ คิดเห็นยังไงมึงคอมเมนต์เลยเพื่อนกูกูพอละไอ้เหี้ยคลิปนี้กูพอละ โอ้ โหหนักว่ะ หนักหนักจริงสัปดาห์ที่แล้วไม่น่าไปปากแซบใส่ทีมงานเลยว่ะไอ้เหี้ยผมเครื่องช็อตอะตอนนี้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ผมว่านี่น่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่น่าจะน่ากลัวเกือบที่สุดหรือที่สุดตั้งแต่ที่ผมทำคลิปติดผีมาเลยก็ว่าได้มั้งผมรู้สึกว่ามันมันช็อตอะมันช็อตจริงๆอะขอโทษนะถ้าหลังจากจะพูดจาแบบอาจจะลิ้นเปี้ยหรือไม่รู้เรื่องแต่เอาเป็นว่ามึงคิดเห็นยังไงอะมึงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะเว้ยเพื่อนกูไม่รู้จริงๆว่ากูจะพูดยังไงแต่แต่ภาพมันติดตากูไปแล้วอะ เอาเป็นว่าเจอกันสัปดาห์หน้ามึงมีคลิปอะไรหลอนๆก็แชร์มาแล้วกันไปแล้วบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะอยากหลอนๆแบบนี้เจอกันสัปดาห์หน้าไปแล้วบ๊ายบาย